วันนี้เป็นวันที่5้ามกราคมพุทธศักราช2,559ปีใหม่มาได้5วันนะคณะทายาทยโยมลูกหลานแต่ลุงมวันนี้หลวงพ่อกับคณะสงฆ์กลุ่มหนึ่งที่วัดของเราเมื่อฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงจะออกเดินทาง ไปทางาดินก็มีไปทางอากาศก็มีนะไปทางบินไปทางดินก็คือรถจะมารับาทางบินกับหลวงพ่อก็คงจะไปขึ้นเครื่องแต่ไปนี่ในที่เดียวกันคือโรงพยาบาลวันสถาปนาโรงพยาบาลอนันทะมห ah ิดลประจำปีพุทธศักราช2559 วันที่หกมกราคมห้าห้าเก้าเนี่ยหลวงพ่อจะไปในงานนี้คือท่านผออพอลตรีวิสุทธิ์ศรีจันทราพันธ์ผอ,อโรงพยาบาลข่ายโรงพยาบาลอนันทะท่านนิมนต์หลวงพ่อก็คงจะได้ ลงไปในรับนิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมดเ้ารูปแต่ทีแรกว่าจะเอาพระทางนู้นอีกเสริมอีกหลวงพ่อจะไปทางนี้แต่ว่าทางนู้นไม่พร้อมเม,อเมื่อไม่พร้อมแล้วก็เอาเอาจากวัดของเราไปแต่ก็ทางนู้นขึ้นมารับทั้งหมดพระเก้ารข้าองค์ที่จะเดินทางวันวันนี้ถ้าไม่มีอะไร ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรก็คงจะกลับวันพรุ่งนี้กลับวัดนะ <c oughs> นะนี่แหละพระเดนลูกหลานทุกกง,งแต่ว่าเรื่องการบวชก็ทราบว่าบวชพระสององค์ก็คงเป็นวันที่เจ็ดทีหลวงพ่อทราบจากพระผี่เลี้ยงพระ ฝึกหัดนากเอหลวงพ่อก็คงจะกลับขึ้นมาถ้าไม่มีอะไรนะถ้ามันถ้ามันมีอะไรกับพวกท่านทั้งหลายนะอยู่ในวัดนะช่วยๆกันจัดการไปเลยหลวงพ่อขึ้นมายังค่อยว่ากันอกีกเพราะว่าจะคอยหลวงพ่อคอยหลวงพ่อองค์เดียวก็ไม่น่าจะถูกมันกันนั่นแหละอพอไหนพอจะทําได้เออเอาทายาทโยงพระ ในวัดของหลวงพ่อหลวงพ่อก็ฝึกหัดมารู้เรื่องเรามาจนพอตัวแล้วบางเสียงบางอย่างก็กเรียนให้หลวงพ่อทราบหลวงพ่ออนุมัติแล้วคืออาอดำเนินการต่อไป <c oughs> อันนี้ก็คือการเป็นอยู่ที่วัดวาศาสนาแต่หลวงพ่อเองก็ไม่ได้ ควบคุมมีแต่ว่ารักษากฎระเบียบเท่านั้นเองถ้าว่ามีกฎระเบียบมันแปลกแหวกแนวไปอันนั้นหลวงพ่อต้องดูเพราะเหตุว่าวัดวาศาสนาพวกเราท่านทั้งหลายเข้ามาใหม่เข้ามาศึกษาใหม่จะไปทําอะไรำำตามอําเภอใจทําตามมัทธาใจไม่ได้ต้องมีผู้น้อยต้องมีผู้ใหญ่ต้องมีผู้ปกครองถ้าอย่างหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อก็จะต้องดูพระของหลวงพ่อทุกองคศรัทธาญาติโยมของหลวงพ่อทุกคนที่มาเกี่ยวข้องในวัดถ้าหากว่าทำสิ่งไหนที่มันไม่ถูก,กพวกเรามาเพื่อการศึกษาเพื่อการเรียนรู้หลวงพ่อก็จะต้องแนะนำบอกกล่าวให้ในทางที่ถูกอันนี้มันไม่ถูกเนะ้อหลูกหลานนะอันนี้มันถูกนะ อันนี้ไปตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราด้อันนี้ไม่ถูกนะหลวงพ่อในฐานะที่เป็นหัวหน้าหลวงพ่อเขาบอกแต่ตามไม่จริงแนวความคิดอย่างอื่นที่มันถูกหลักธรรมวินยัยไม่มีอะไรพวกเราก็ปฏิบัติไปสรุปแล้วก็คือเพื่อความผาสุกข,ของหมู่คณะเพื่อความผาสุกข,ของพระสงฆ์ศรทัทธาญาติโยมที่อยู่ด้วยกัน คือมีความมุ่งมั่นมุ่งหวังเดียวแบบเดียวกันเหมือนกับเราเดินหรือออกกำลังกายอย่างนั้นแหะหรือว่าขี่จัก,กรยานาาพร้อมกันดังลักษณะอย่างนั้นแต่คนหนึ่งไปเบียดหน้าเบียดหลังทำให้คนอื่นลำคาญเดือดร้อนอผู้เป็นจา่าฝูงก็ต้องบอกเอ้ย ทำอย่างนั้นไม่ถูกนะเดินไปตามแถวตามแนวนะต้องขี่ไปตามนั่นนะจะไปเบียดหน้าเบียดหลังไม่ได้นะแต่ถ้าไม่มีว่ามีหัวหน้าบอกอต่างคนก็ต่างเบียดกันตัวเองคิดว่ามันไม่ผิดแต่ว่าดูแล้วมันผิดกฎและเบียบของกลุ่มชุมชนในการเป็นอยู่เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ที่เป็นหัวหน้าจะต้องดูแต่ถึงยังไงก็ตามลูกศิษย์ลูกหาที่ได้รับการศึกษาอบรมมาเป็นระยะเว,เวลายาวนานอที่หลวงพ่อก็เหมือนกันที่เขาไปศึกษากับองค์หลวงตาพระเนนทุกองค์ก็เหมือนกันที่เขาไปศึกษากับท่านอแต่บางองค์บางท่านก็นั้นหลบหลบซ่อน กลัวท่านาไม่กล้าเข้าไปใกล้แต่ตามไม่จริงหลวงปู่ล่าเนี่ยสอนสอนสมัยเ네นนอินนะอสอนเ네นนอินเนี่ยบอกว่าเวลาเข้าไปวัดครูบาอาจารย์จะเป็นมนวัดไหนก็ตามถ้าเข้าไปเพื่อการศึกษาแล้วต้องเข้าไปใกล้สั้นขั้นนะไปอยู่ไกลถึงจะดูดาท่านก็ไม่กินหนก มีแต่ท่านดุดาว่าเราให้เป็นคนดีเราต้องให้ยอมอให้ยอมว่าเพื่อเราเข้ามาเรามาเพื่อการศึกษาเราไม่ได้มาเพื่ออย่างอื่นเรามีเจตนาดีอย่างนั้นเข้าไปเถอะครูบาอาจารย์ท่านไม่กีดหรอกท่านไม่ฆ่าไม่ตีหรอกมีแต่ท่านดุเถอะดุดาดุให้ดีดุเพื่อจะให้เราดีมันได้ไม่ใช่ดุเพื่อจะให้ เราเสียหายนี่แหละอันนีออ้หลวงปู่ลาาสอนหลวงพ่อจะไม่เป็นเนนี่ยว่าหลวงพ่อยังบอกว่าหลวงปู่ล่าเนี่ยสอนออทุก,ท,กทุกสิ่งทุกอย่างในการวางตัวเ,ออเพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงเข้ามาหาครูบาอาจารย์องค์ไหนหลวงพ่อจึงนั่นนะเ,ออเข้าไปดูแลเ,ออเข้าไปฟังออไปอยู่ใกลเออ้เพื่อจะได้เรียนรู้ พอเราเข้ามาศึกษาเราไม่ได้มาเพื่ออยู่ในวัดเฉ,ๆๆเฉยๆเหมือนกับลิงข้างบางชนีน่นี่ยมาอยู่ในวัดนาคำน้อยมาอยู่กับหลวงโพธิอินกุน่นอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อยู่ในห่างๆเพราะนั้นเวลานั้นก็เข้ามาหลวงตาหลวงปู่ท่านบอกถึงยังไงมีอะไรเข้ามาเพื่อการเรียนรู้ศึกษาเราจะได้รับความรู้ ต่อไปภายภาคหน้าเราก็จะได้นํำแนวความคิดของท่านากับิติยาของท่านที่ท่านแสดงออกไปนั่นน่ะท่านแสดงยากไงดูดาว่ากาวอย่างไรเราก็จะได้นำแนวปฏิปทาของท่านนำไปใช้ต่อไปภายภาคหน้าเพราะมันไม่ใช่แต่วันนี้วันเดียวนี่แหละอันนี้ก็คือหลวงพ่อเนี่ยเข้าไปกับครูบาอาจารย์แต่บางท่านบางคงเขาเอ้อ หลวงพ่ออินไม่เห็นเข้ามาหาบ้านตาดัดพอหลวงตาโค้งสุดท้ายเนี่ยยังค่อยเข้ามาเนี่ยหลวงพ่อกว่าเราไม่เคยไปบอกใครว่ะออวันนี้นะหลวงพ่ออินเข้าไปเนะี่หลวงพ่อไม่เคยบอกใครนะถ้าอยากจะรู้นะก็นั่นสมัยก่อนท่านน้อยอยู่ท่านน้อยจะรู้เพราะอยู่ใกล้หลวงตาเมื่อสมัยต่อมาท่านปิวอยู่ท่านปิ๋วรู้ วันหลวงพ่อเข้าไปแต่หลวงพ่อเนี่ยเข้าไปบ่อยเอ,อแต่จะไม่เข้าไปตอนเช้าจะเข้าไปตอนบ่ายเออตอนที่ท่านพักผ่อนแล้วนะบ่ายสามสี่โมงนะไปออบ่ายสองไปแล้วนะอท่านอยู่ตามลําพังหลวงพ่อจะเข้าไปกลับแต่เมื่อมีความจําเป็นหลวงพ่อก็เข้าไปในสมัยสมัยเมื่อท่านประสบอุติเทศรถจนหลวงพ่อเข้าไป ไม่มีใครเข้าไปกโชวงนั้นใครๆก็กลัวอกลัวหลงกลัวหลงตา,าแต่หลวงพ่อเนีเข้าไปอดูแลอุปธรรมประทับ้าหลวงพ่อพูดอย่างนี้เนะ่พะพระภายในวัดสมัยนั้นคงจะรู้ว่าเป็นอะไรหลวงพ่อยังมีการประชุมปรึกษาพวกน้องๆควรจะมีเวรยามกันนะควรจะดูแลกันศรัทธาญาติโยมก็มาในช่วงนี้ อันนั้นชว่วงนั้นหลวงพ่อก็ได้ปรึกษาหารือกันในพี่น้องวัดป่าบานตาดพอต่อมาพอท่านหายท่านก็ลงไปเปิดโครงการท่านลงไปกรุงเทพหลวงพ่อก็กลับวัดในคราวนั้นแล้วก็เปิดวันเดินเมษาลงไปท่านก็เปิดโครงการรับทองคําเข้าครังหลวงที่สวนแสงธรรมหลวงพ่อก็กลับวัดมาได้ ไม่ได้นั่นแหะท่านไม่เอาลงไปโดยมากท่านไปสาธารณะนุท่านจะไม่เอาไม่ไม่หนีบหลวงพ่อไปด้วยนะนั่นหลวงพ่อรู้รู้ท่านไม่เคยเอาหลวงพ่อไปในที่สาธารณะที่ว่าพระบางหลังหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระบางหลังหลวงตานะหลวงตาไม่ไม่จะไม่เอาไปแต่เมื่อหลวงตาป่วยป่วยวันที่วันที่สิบสอง หลวงพ่อเข้าไปวันที่สิบห้านะพอหลวงพ่อลงไปพี่หมายเขานะัา้นก็ไปไปอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดดูแลในช่วงโค้งสุดท้ายของท่านนี่แหละอันนี้ก็คือเมื่อคราวเมื่อคราวจําเป็นเราก็ต้องเข้าไปประจําถ้าเมื่อท่านอยู่ดีมีสุขอยู่ท่านไปมาได้เราก็เข้าไปเป็นคลั้งคราวเพื่อไปนับรับนโยบายแนวนโยบายของท่านแต่เมื่อท่านมาอยู่วัดนาคําน้อยเนี่ยท่านก็มา ท่านก็มาแนะนําบอกกล่าวเรา,รเราบวกพระเดนในวัดของเราบางการหลวงพ่อยังดุดาให้พระหลวงตาไม่ใช่มาทุกวันในช่วงไหนหลวงตาจะมาเนี่ยหลวงพ่อบอกเลยในช่วงนี้หลวงตาจะมาเนอะให้พระของเราเตรียมตัวนะหลวงพ่อจะบอกคล้ายๆมันขึ้นขึ้นมาในเซน์ของหลวงพ่อเหมือนกันนะ ขึ้นมาในเซนต์ของหลวงพอ่อหลวงพ่อเหมือนเหมือนกับหลวงตาจะมาว่ะหลวงพ่อก็จะได้บอกบอกพระเดชพระเดชเขาได้เนี่ยแหละบางทีนอนไม่รู้จะตื่นกลางวันหลวงพ่อจึงด่าพระอยู่ในเอ็มพีสามเปิดบางบางบางครั้งยังได้ยินอยู่หลวงตาหลวงหลวงหลวงพ่อดุพระนะแต่ตามไม่เิมกันหน่าดุนะเพราะเราเตือนแล้วนะเพราะไม่ใช่หลวงตาท่านจะมา ทุกวีทุกวันพอท่านมาเลยมีแต่ท่านมาให้ทาท่านมาแนะนําสั่งสอนบอกกล่าวแล้วมาถึงยุคนี้สมัยนี้แหละเราจะหาได้ที่ไหนเอถ้าคิดนึกย้อนหลังโอ้นาอ่าเสียดายเอสมัยนั้นมีแต่ปล่อยปล่าแล้วเลยเฉยเมยที่เมื่อท่านมาแล้วก็ทําท่าไม่รู้จักไม่รู้ไม่ชี้นะแต่พอมาปัจจุบันี้ท่านจุตินิพพานไปแล้วนะนึกเสียดายนะ เพราะความโง่ความโง่ของพระเนรในเมื่อท่านมาได้ทำไมไม่เข้ามามาฝึกมาฝึกมาฟังธรรมเทศนาของท่านเเมื่อท่านทำกับกิริยาไ้้แสดงอะไรออกไปเราจะเด็นนำยึดแนวปฏิปทาของท่านถึงจะมีนิดหน่อยคำสองคำก็ยังมีกะยังมีเป็นคำที่ประทับใจในใจของเรา เพราะท่านได้แนะนํนาสั่งสอนบอกกล่าวนี่แหละหลวงพ่อว่าเกิดประโยชน์อยู่ใกล้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าสัมมนานันจะทัศนังเอตมังคารมุตตมังได้อยู่ใ,ใกล้สัมมณะครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในหลักพระธรรมวินัยจะหาได้ที่ไหนแต่บางท่านบางองค์ยุคนี้สมัยนี้ก็เถอะดูประวัติ ก็เถอะบางองค์สมัยเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่นะเห็นท่านนะเหมือนผีปอบกลัวหมอธรรมเหมือนผีปอบกลัวหมอธรรมพอเห็นหน้าท่านหลบปับ๊บหลบ <c oughs> กลัวท่านผีปอบผีปอบกลัวหมอธรรมหมอธรรมคล้ว่าหมอธรรมหมอไล่ผีปอบใช่ไหมละ่ะพอเห็นผีปอบเห็นหมอธรรมเลยหลบหล,ลบหน้าหลบหลัง กลัวกลัวหมอรำแต่งุกลงพ่อไม่กลัวนะเวลาเข้าไปทุกครั้งเข้าไปถึงวัดท่านก็เข้าไปเลยอันนี้ลวงพ่อไม่ได้ขี้อวดนะถือหมดพ่อหลวงตานะคือเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เ,เราเข้าไปเรามิธุระเราไปกราบไปไหว้ท่านมีอะไรก็ไปถวายสิ่งของท่านมันเกิดจิตุปัจจัยที่เกิดพามาภายในวัดของเรา พอเป็นไปได้เราก็ถวายท่านเรายังไม่จำเป็นจะต้องได้ใช้เราพักไว้ก่อนเราไม่ต้องคิดสร้างให้ท่านพัฒนาก่อนถ้า,ถาท่านไปแล้วเราอย่งค่อยมาคิดทีหลังเห็นไหมละ่ะหลวงพ่อมีแต่ว่าสร้างศาลาหลังนี้ท่นานใหญ่แต่จะไม่ได,ดก้กัดุลงตาโดนดุอีดดุจากหลงตายอีกต่างหาก ถ้าว่าหลวงตายังอยู่พื้นสารางนี้ยังทําไม่ได้นะลูกหลานนะยังพื้นอย่างเก่าสาลาน,นอกก็ยังไม่มีถ้าหลวงตายังอยู่นะนี่แหละหลวงตาหลวงพ่อให้ความเคารพในแนวความคิดขององค์หลวงตาเอาทําไมเมื่อหลวงตาจากไปแล้วทําไมจึงสร้างแสดงว่าหน้าไหวหลังหลอกสิตรงพ่ออินเราต้องดูกาละเทศะถ้าว่าเราไม่ทำเลยมันจะมีที่นั่งไหม ถ้าเราพวกเราไม่โง่จนเกินไปพวกเราต้องตองคิดอย่างนั้นหลวงพ่อดูต้องดูตามกาลเทศะถ้าว่าเราไม่ทำไปยังไงมันแน่นไปหมดไม่มีที่จะนั่งเลยจะทำยังไงเราเป็นไปได้อยู่แต่อีกอย่างหนึง่งในเมื่อลวงตายงงทาทยังทรงธาตุรงขันอยู่คนศรัทธาญ,ญาติโยงเปหลังไหลไปที่นูน่นแต่พอลวงตาจุดตินิพพานไปแล้วก็ญาติโยงก,ก,ก,ก็กระจายไ ไม่ใช่กระจายกระจายมามาที่วัดเราอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่มาทั้งบอดลรอกมาอีก,กระจุกหนึ่งถึงจะก,กระจุกหนึ่งก็เถอะอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นแต่พวกเราคงจะไม่ตำหนิหลวงพ่อหลวงพ่อทำไมโง่นักสร้างศาลาบักใหญ่ไม่มีใครมานั่งเลยสร้างศาลาข้างนอกไม่มีใครมาดูมาแลมานั่งเลยเอทำไมทำไม่ไมคิดไม่อ่าน พวกลูกหลานทั้งหลายที่มาอยู่ใกล้หลวงพอ่อหลวงพ่อมั่นใจว่าลูกหลานคงไม่ตําหนิหลวงพ่อยางงั้นเพราะอะไรเพราะมันแน่นเออม CC, 응ีแต่อืมแต่ขนาดหลวงพ่อเองก็เลยยังชมหลวงพ่อนะลูกหลานนะ <c ười> ยังยังชมหลวงพอ่อโอ้หลวงพ่ออินีคิดถูกว่าเออที่ทํศาลาค้างนอกเนี่ยถ้าไม่ทำเนะะี่ยตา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 ยเราจะทํำยังไงคนอัฒนานเข้ามาในศาลาหลังนี้เนะ่ยถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ถังแก๊สระเบิดทำอาหารถังแก๊สระเบิดต้มคนเหยียบกันตายเลยมันไม่มีที่ออกมีออกทางเดียวเผื่ออตกน้ําติต่างหากเพราะนี่แม่น้ำเออห้วยเป็นคลองอย่างนี้นลำรางที่มันทางออกไปเลยไม่ใช่น้าตื่นตืนะลูกหลานนะท่วมหัวหม,มิดอย่งนั้นนะ,ะถ้าคนไายน้ําไม่เป็นอะตายตกน้ําตายอีกต่างหากเนะนี่แหละอันนี้หลวงพ่อคิดไกลถึงขนาดนั้นละลูกหลานเพราะนั้นการ จะจะทําอะไรออกไปเนี่ยหลวงพ่อต้องได้คิดซะก่อนเอไม่ใช่คิดหนึ่งสองสามนะคิดถึงสนะิบเลพอนับถึงสิบแล้วจะกลับมานับสิบหนึ่งนังนับหนึ่งอีกนะนับไปถึงถึงไปนับไปถึงสนะิบนับไปถึงกลับมานับหนึ่งอีกอแต่บางคนก็กเลยว่าหลวงพ่อละเอียดใช่ไหมหลวงพ่อหลวงพ่ออินหรือหลวงพ่อละเอียดเขาว่างั้นนะอ,อตรงหลวงพ่อก็ไม่ว่าเนะพราะเหตุอะไรบบางทิ้งบางสิ่งบางอย่าง หลวงพ่อก็ต้องคิดละเอียดทีท่วนพอสมควรบวกลบคูณหารพอสมควรแต่ไม่ได้ทำแบบสุมสี่สุมห้าแต่ถึงยังไงในวัดของเราถ้าเราจะสร้างทาวรวัตถุขึ้นมาได้ไหมได้เป็นไปได้แต่ว่าขนาดนี้พอเราเป็นพระป่าเอาเถอะเราเยึดแนวแถวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีศาลาก็มีที่พักพาอาศัยพอสมมาสมควรสะดวกสบายพอสมควรตามอัตภาพนะอะไรคือตุปัจจัยที่มันเหลือได้มาโดยเป็นธรรมแล้วเราก็แจกให้โรงเรียนบั่งสร้างอาคารเรียนบั่งเครื่องมือแพทย์บั่งอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นนั่นบั่งทีบา่งอย่างเราก็ประกาศไปบั่งบางทีก็ไม่ประกาศบาั่งสงเคราะห์อนุเคราะห์ตามโรงเรียนต่างๆ ที่มีความจําเป็นน,ะนี่แหละอันนี้ก็คือการสงเคราะห์สรุปแล้วก็คือเนี่ยเราพยายามดูฝึกกับพ่อก่อกับครูนะเมื่ออยู่กับครูเราก็ไม่กลัวกลัวธรรมะของท่านเคารพอย่างสุดซึ้งในแนวความคิดของท่านแต่เราไม่ได้กลัวจนไม่เข้าติดเข้าั้ทงหน้าไม่ติดไม่ใช่เราเข้าไปได้ ท่านจะดุดาว่ากล่าวเราก็ยอมอไม่ใช่แบบผีปอบกลัวหมอทมพอหมอทมไม่อยู่ทล้วพยองพองตัวท่านนั้นท่านนี้ท่านนี้ท่านนั่นสแสดงฤทธิ์แสดงเล็ดเด็ด,แ,ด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 แต่สมัยเมื่อท่านยังอยู่นะกลัวยิ่งกว่าอะไรไม่มีปากมีเสียงนะอันนั้นมันก็ไม่น่าจะถูกเหมือนกันนะหลวงพ่อวาดพวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันนะลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยนะองค์ไหนก็ตาม พอมาเห็นหลวงพ,องพอ่อหลวงพ่อดุกลัวฮเออบัดต่อไปภายภาคหน้าเน่ยเออท่านั่นประท่านี้อรอลูกวะหลอเหรียญวะรออะไรต่อไม่อะไรเออหาอยู่หากินออกนอกลูกนอกทางต้อคอยดูกันนะพวกเราทันทั้งหลายนะพอลูกศิษย์ลูกหาหลวงพอ่อมีหลายคู่หลายโคนห,หลายองค์นะศรัทธาญาติโยมมองมองดูที่หลวงพ่อพูดนี่นะ เออมันเป็นอย่างนั้นไหมไม่มีที่จะขายขายหลวงพ่ออินขายเหรียญหลวงพ่ออินกินมันแย่สแสดงว่าไม่มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมไม่มีหลักธรรมวินยัยอยู่ในจิตในใจขายครูบาอาจารย์กินเออที่อยู่วพอขายได้ก็ขายแล้ววะพอเราจนเนี่ยเออจะขายหลวงพอกินไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครว่าหลวงพอมีเมตตาอยู่แล้วจะขาอย่างนั้นเหรอไม่ได้นะ ง่ยหลวงพ่อเนี่ยสิ่งไหนก็ตามมันไม่ถูกต้องตามหลักพระธรรมพินัยมันไม่ถูกตามทํานองครองทมแล้วไม่ทอหลวง,งตามหมาบัวนะเหรียญของท่านท่านไม่อนุญาตนะที่ทําทาไปนะก็ทําไปอย่างนั้นแหละเออไม่มีหรอกที่อนุญาตแต่ยินอนุญาตก็มีน้อยมากมีแต่เหรียญเท่าแก่สมหมายนะันที่หลวงพ่อกไม่ได้ยินจากปากจากคําของท่านอีกต่างหากแต่ได้ยินจากเท่าแก่สมหมายว่าหลวงตาอนุมัติ อนุญาตเพราะผมขอท่านหล่อเพื่อเอามาบรรจุบนยอดพระเจดีอันนี้ก็มีเหตุผลหลวงพอ่ออืท่านท่านท่านควรคงจะอนุญาตถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นนะเ,เพราะว่าเท่าแก่สมัยไม่ได้หล่อมารอมาซื้อมาขายอไม่ได้เอามาขายหลวงตาเพราะอีกอย่างหนึ่งเขาก็ขายข้าวก็ พอเป็นพอไปอยู่แล้วจะมาหาขายไหลายเหรียญของหลวงตาเนี่ยหลวงตาก็คงอนุมัติให้เขารอเหรียญเพื่อบรรจุยอดพระเจดีเพราะเขาจะออกทุนอยู่แล้วจากนั้นก็มีขึ้นมาแต่ท่านก็เน้นว่าเออถ้าว่ามึงจะทําก็ทําแต่ว่าถ้ามึงก็ทํำเหลือๆไปก็ได้แจกคู่คนที่เออรู้จักมักคุ้นนะ ท่านก็พูดแบบเยบยบเปิดทางให้แ้ทาว่าวปิดอย่างเดียวแล้วก็เพียงแต่เอาเข้าอย่างเดียวเพราะว่าหลวงตาสั่งคําไหนก็ต้องเป็นคํานั้นลูกศิษย์ต้องเคารพในคําสั่งคําพูดของท่านอแต่บัดนี้อท่านได้สั่งได้บอกอย่างนั้นแล้วนะอืท่านเขาก็เคารพต,ตามกติกามตามกฎท่านก็มีเหรียญมาแจกให้พวกเราท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบนะ นี่แหละอันนี้ก็คือการอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์แนวแถวครูบาอาจารย์ถ้าหลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าวให้ฟังนะถ้าหลวงพ่อแก่ไปก่อนนี้หลวงพ่อคงจะไม่พูดนะแนวปฏิปทา,าครูบาอาจารย์แต่ถ้าหลวงพ่อยังพอพูดได้หลวงพ่อกันะบางทีมันสัมผัสขึ้นมาก็ต้องพูดให้ฟังแต่สรุปแล้วนะเนีอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ อย่าเป็น,ปนผีปอบกลัวหมอธรรมสรุปแล้วนะผีปอบกลัวหมอธรรมหมอธรรมก็คือลงตาเป็นหมอธรรมใช่ไหมล่ะมีไล่ผนะีตัวเองกอ็มีความผิดอยู่เลยพอเห็นอะไรก็กลัวไม่กล้าสู้หน้าพนะอเห็นที่นี้ก็หลบพอท่านไม่อยู่ทเท่านั้นแหละหัวท่านั่นท่านนี่ดูดูแล้วมันยังไงยังไงมันไม่ถูกนะ พวกพระเนทุกองน,นะฟังฟังเอาไว้นะต่อไปรับผ่อนน้่นเองนะตรงวันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดแนวหนึ่งสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายที่ฟังได้ศึกษาจัพาโรขาวนิโมุตโตาาสัมปันตา,าวาทิตตัา มาตักาตุนิบุตุจตุวังภาว धनो ठा पचा ธานาวัตทากาสิริวัตทธกายาสวัตทธกาภาลาวัตทธกาวันนาวัตทธกาสุขาวั ทานังลาภังสุติภักขยังสุขังภาลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยัสสะวาสตวัน สาจะอายุจะชีวะเิทธิภาวนตุเตภาวตุสภาภมังการะราคันตุสาพาเทวตาสาพาุล เทวตาสัภพธรรมะนุภาเวนะสัทาสุทิภาวันตุเตมภาวตุพาภา